ผลการดำเนินง,งานไตรามาส1-2ปีงบประมาณ2,560ศูนย์กสอตําบลนายงใต้ เธอทำไม้ตัวเธอถึงดำดำแม่แหนมคำดำเป็นดิมซอขนาดสองบีหน้าอ,อกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มีจอบแบนอย่างนี้มอเกาลีคงไม่รับทังท่อนแค้นก็จัดวญ่ผู้หญิองอะไราขาโตใครทำให้เธอ ให้ดูไหมนี่เธอเอาเธอมาแยกมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลยแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้อง ธอที่ฉันปากเสียเสมอมารู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มทีบโดยคำพูดใดที่ลอเลเียนไปจร,จริงๆแล้วมันแลล่งใครเธอน่ารักตอนจะพูดจาลึกซึ้งถ้าเป็นเรื่องใจเธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุล ภาพรวมเธอแล้วโดนหรือไม่ใจฉันดวงนี้มันสับสนลมไล่เธอจนหมดใจแล้วเอพอ,อดูรวมรวมแล้ว